สวัสดีครับ PAi SGM นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ พายุคาอิจินะครับ วันที่ 27 สิงหาคม 2568 นะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมแม่น้ำปายกันนะ ช่วงนี้ก็เลิกงานแล้วนะ 17 นาฬิกานะครับ ก็ ใส่เสื้อกันฝนเรียบร้อยนะครับ ก็ออกจากโรงพยาบาลปายแล้วกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะก็ เดี๋ยวไปอัปเดตแม่น้ำปายกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงท่วมเสียหายมากแค่ไหนเนาะ ก็ ไปชมนะครับ บันทึกไว้นะครับ พายุหนักกว่าพายุวิภายฮะ ก็พื้นที่แม่ฮ่องสอนนี่ถนนขาดนะครับ ดินสไลด์นะครับ ก็ เส้น 108 นี้แบบไม่สามารถสัญจรได้นะครับ ก็ ขอประชาสัมพันธ์นะ ให้กับท่านที่ จะมาแม่ฮ่องสอนนะครับ หรือว่าจะไปแม่ฮ่องสอนให้ใช้เส้นเลี่ยงเมืองนะครับ อำเภอปายนะ เชียงใหม่ปายแม่มาลัยนะครับ ผมก็ถึงจะเดินทางได้นะครับ เพราะว่าเส้นคุณยวมนี่ขาดนะครับ เป็นตรง แม่น้ำผาบ่องนะอำเภอแม่ฮ่องสอนจังหวัด อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ขาดนะครับ ไม่สามารถเดินทางและสัญจรได้นะ เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศของ อำเภอปายกันแล้วกันเนาะก็ส่งกำลังใจให้ทุกท่านแล้วกันนะ ก็ ตอนนี้ฝนก็เม็ดเบ้อเร่อเลยฮะ เดี๋ยวเราจะไปชม พาไป สำรวจแม่น้ำปายกันนะครับ ว่าจุดที่มันมีความเสี่ยงนะน้ำมันขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ตอนนี้ฝนมันตกเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บหมวกกันน็อกเก็บอะไรกันนะ เพราะว่าน่าจะเปียกฝน ก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ฝนตกถนนลื่นนะ ทางดินสไลด์นะ วันนี้ก็อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้เลยฮะทั้งวันเลยฮะ ก็มีคำขวัญ แม่ฮ่องสอนนะ ไม่ว่ายี่ห้ออะไรนะ ก็ใช้ไม่ได้นะฮะ ขาดสายไฟน่าจะขาดหมดนะครับ ดีไฟฟ้าผมก็ยังใช้อาศัยไฟฟ้าของโรงพยาบาลนะครับ ว่าตอนนี้ฝนเม็ดเบ้อเร่อเลยฮะ 7 นาฬิกานะ ก็พาไปชมแล้วกันนะครับ เราจะไปดูแม่น้ำปายกันว่ามันเป็นยังไงนะ ก็ออกจากตรงนี้แล้วกันนะครับ PAi SGM นะฝนตกเลยครับฝนตกหนักเลยครับ ไม่รู้จะถ่ายทำเสร็จหรือเปล่านะครับ ก็เท่าที่ได้แล้วกันเนาะก็เป็นบรรยากาศอาจจะเก็บช็อตสั้น ๆ มานะก็ออกจากโรงพยาบาลปายมานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่แม่น้ำว่าแม่น้ำมันขึ้นมากแค่ไหน เมื่อคืนก็พอก็คอยติดตามนะ ติดตาม ความเป็นมาความเป็นไปของแม่น้ำปายอยู่นะครับ ระหว่างที่สะพาน อะไรนะปากขามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแม่น้ำปายกันนะครับไป let's go ก็เส้นนี้ก็ไปที่น้ำตกหมอแปงได้ แต่ว่าข้างบนเขานะน้ำตกหมอแปงนี่มืดตึ๊บเลยฮะเห็นไหมฮะมืดตึ๊บเลยฮะไม่มีความใสเลยครับ มืดทั้งวันฝนตกทั้งวันแล้วฮะ ก็สำหรับดินอุ้มน้ำก็มีการแลนสไลด์นะดินก็หุ้มน้ำไม่อยู่ภูเขาก็ถล่มลงเนาะ ก็ไปเลยฮะไป let's go ก็เป็นวันพุธนะครับบางร้านก็ปิดนะร้านอาหารนะครับเส้นนี้ก็ไปน้ำตกหมอแปงได้นะแต่ว่า หน้า ก็ บรรยากาศเท่าที่เก็บมาได้แล้วกันนะครับก็ขออนุญาตเนาะก็อาจจะได้ไม่หมดนะครับ ก็แต่ไปถึงแม่น้ำปายก็จะอัปเดตให้ดูว่าปริมาณน้ำแม่น้ำปายมันขึ้นสูงมากแค่ไหนเนาะ ก็คนที่อยู่ข้างริมตลิ่งนะครับก็เตรียมเขาเรียกว่า อะไรนะเตือนภัยนะเตือนภัยความเสียหายที่เกิดจากแม่น้ำปายนะครับผมเดี๋ยวเราจะ เปิดไฟเลี้ยวไม่ได้นะผมขออนุญาตเลี้ยวขวาตรงนี้นะไม่ตัดหน้าใครนะ เลี้ยวขวาเข้าวัดหัวนาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแม่น้ำปายกันนะ ก็เส้นออกจากโรงพยาบาลปายนะก็มาตรงเส้นน้ำตกหมอแปงนะ ตรงนี้โอ้วัดประชารัฐสร้างเสร็จ อันนี้ก็เป็นวัด โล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 วิเกตเลยวิเกตเลย วิเกตเลย ฝรั่งตามก้นเรามา ก็เราจะไปแม่น้ำปายกันนะครับก็ค่อยๆไปนะ ถนนค่อนข้างลื่นนะครับอันนี้ก็เป็นวัดหัวนานะฮะก็ ชื่นชมโทรศัพท์ผมเปียกแล้วครับกล้องก็เริ่มเปียกแล้วครับ ไม่รู้จะถ่ายทำได้เยอะแค่ไหนฮะ ก็ เก็บบรรยากาศนะเล็กๆน้อยๆมาฝากนะปาย SGM ก็เส้นนี้ก็เป็นวัดหัวนานะครับเข้ามาก็ตรงนี้ก็จะมีวิวที่มันสวยงามนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะ ก็เข้าไปก่อนเราช้านะเราช้าเข้าไปก่อน ก็ถ่ายทำไปได้ครับเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากอันนี้ก็วิวสวยงามมากเลย วิวนี้จะเห็นภูเขานะตอนพระอาทิตย์ตก นะวิวหลังวัดหัวนาเนี่ยฮะ หลังจากนี้ก็จะมีแม่น้ำนะมีแม่น้ำมีแม่น้ำของหรือเปล่า เมื่อวานแม่น้ำของก็ท่วมนะ ตำบลแม่นาเติงนะตำบลแม่นาเติงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนโอ้ยฝน หนักเลยทีเดียวฮะฝั่งนี้ก็เป็นรีสอร์ทนะ เข้ามาดูนะช่วงเย็นๆนะครับบรรยากาศอย่างนี้นะอาจจะแตกต่างไปนะอาจจะมีความแตกต่างไปอาจจะอธิบายได้ไม่ครบ คุณภาพของวิดีโออาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะเพราะว่าตอนนี้ตากฝนอยู่นะ ฝั่งนี้ก็มีรีสอร์ทนะค่อยๆไปก็ไม่ต้องรีบนะผมไปเกียร์สองนะไม่รีบ เราจะไปแม่น้ำปายกัน นะตรงนี้ก็เป็นรีสอร์ทสวยงามเลยครับ ข้าวก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ ก็มีโอกาสนะวิ่งเข้ามาเส้นนี้ก็ มาให้ชมแล้วครับเราจะพาไปที่แม่น้ำปายนะเมื่อวานก็มีเหตุยิงกันนะครับเหตุยิงกันนะครับคนไทยยิงฝรั่งนะ ก็ น่าจะทะเลาะกันมานานแล้วนะคนไทยยิงฝรั่งนะครับก็ ยิงเสร็จก็เอามาส่งโรงพยาบาลนะ กันอย่าจะทะเลาะกันนะ ตรงนี้ก็เป็นปายวิลเลจนะฮะ ทางตรงไปเป็นทางตันนะฮะเราเลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้ ก็สังเกตตรงนี้แม่น้ำที่มันไหลเข้ามานะมาดูปริมาณน้ำนะอันนี้ก็เป็นห้วยสาขานะ ห้วยแม่น้ำสาขายังไม่ขึ้นนะครับน้ำยังไม่ขึ้นนะ ก็ไปดูแม่น้ำปายกันแล้วกัน ถ้ำลอดปิดนะฮะถ้ำลอดปางมะผ้าปิดนะครับเพราะว่าแม่น้ำลางนะแม่น้ำลางขึ้นนะครับเมื่อกี้อัปเดต สะพานซูตองเป้นะเต็มด้วยทะเลและแม่น้ำขานนะแม่น้ำขานอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะตำบลปางหมูนะ อันนี้เราจะไปที่ เราจะไปที่แม่น้ำปายนะครับเราก็ข้ามถนนตรงนี้นะ โอ้ฝนตกมากเลยฮะตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแม่ของนะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ เดี๋ยวเราค่อยๆเลาะไปนะครับ ฝนตกก็คงจะ ไม่ขี่รถเร็วกันนะผมก็สามารถถ่ายทำได้อยู่นะ ภูเขาลูกนู้นก็เป็นภูเขาวัด พระธาตุแม่เย็นนะวัดพระธาตุแม่เย็นนะก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะก็เก็บมาให้ชมกันนะ เราก็ค่อยขับนะไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่า ถนนค่อนข้างลื่นนะทางอันตรายพอสมควร อันนี้ก็เป็นส่วนของบ้านแม่ของนะ บ้านแม่ของอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนตำบลเวียงใต้นะฮะก็เข้ามาโอ้โหฝนสุดยอดเลย โอ้ ไม่รู้จะถ่ายทำเสร็จหรือเปล่านะฮะก็ โอ้เม็ด ฝนเม็ดเท่า ไข่ไก่เลย <laughs> เม็ดฝนเท่าไข่ไก่เลยครับ ก็เก็บบรรยากาศนะเก็บบรรยากาศมาผมเริ่มเปียกแล้วครับ ผมเริ่มเปียกแล้วครับ มาได้กี่นาทีเนี่ย7 นาทีเริ่มเปียกฝนแล้วฮะ ก็มาปายก็มีหลายกิจกรรมนะครับก็ สามารถมาเที่ยวได้นะครับมาเที่ยว ด้วยความสนุกสนานได้แต่เราจะไปอัปเดตแม่น้ำปายกันนะผมต้องถอดรองเท้าเดินนะเพราะว่า ลงไปในขี้โคลนหรือว่าน้ำคงจะเยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวเข้าไปชมแล้วกันนะ โอ้ เปียกนะ ฝนเม็ดเท่ากับเม็ดไก่อะแม่ไก่ฮะโอ้โห เท่าแม่ไก่เลยนะครับ เท่าไข่ไก่ฮะอันนี้เบลวิลล่านะตรงนี้นะ มาดูด้านซ้ายมือก็เป็นวัดหาดลางนะครับโอ้ยฝนเบลเลอร์เลยเม็ดเบลเลอร์นะเดี๋ยวเราจะไปจอดอัปเดตที่สะพานกันแล้วกันนะ โอ้โหฝนสุดยอดเลยฮะ ได้ แม่น้ำปายขึ้นสูงมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะจอดตรงสะพานนี่แหละนะเราจะสังเกตการณ์แล้วกันนะขออนุญาตจอดตรงสะพานนี้นะสะพานแม่น้ำปายนะ เอฟเอฟเอฟขึ้นไป ขึ้นไปโอ้โหน้ำปายฮะจอดนะ ว้าวว้าวว้าวโอ้ รุนแรงมากครับ สุดๆเลยครับเห็นไหมแม่น้ำปายไหลแรงมากครับ ตอนนี้ก็ 17:10 น.นะ เราออกมาประมาณ 7-8 นาทีนะครับก็โอ้ โหไหลแรงมากฮะ แต่ยังไม่ขึ้นเยอะนะครับเมื่อคืนขึ้นมาถึงขอบฝั่งเห็นไหมฮะตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มสะสมมานะ ก็มีดินสไลด์นะครับก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะปาย SGM สะพานแม่น้ำปายนะอำเภอปายยังเป็นแม่ฮ่องสอนครับ โอ้ย ยอดเลยฮะเปียกเลยฮะ เมื่อคืนนี้ขึ้นมาสูงมากนะเมื่อคืนนี้ขึ้นมาสูงมากเลย โอ้ ผมต้องใช้โทรศัพท์2เครื่องนะครับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศไม่ทันนะ โอ้ สุดๆเลยฮะ ก็อาจจะถ่ายทำได้ไม่หมดนะ ก็เป็นบรรยากาศของแม่น้ำปายอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะโอ้น้ำไหลแรงมากเลยฮะ โอ้โอ้ว้าว เมื่อคืนขึ้นมานี่เมื่อคืนขึ้นมาตรงนี้นะน้ำอ่ะเห็นไหมฮะเมื่อคืนนี้ขึ้นมาเต็มเนี้ย นะน้ำไหลแรงมากครับ บรรยากาศแม่น้ำปายอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ 17:10 น.เนาะก็อัปเดต ก็ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นกัน ตอนนี้รถอยู่นะ แม่น้ำปายนะฮะสะพานแม่น้ำปายอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฝนตกหนักมากเลยครับตอนนี้นะ 17:10 น.นะดูปริมาณแม่น้ำปายมาทั้งท่อนซุงเลยฮะ ท่อนซุงอะไรก็มาด้วยนะครับเห็นไหมโอ้ น้ำไหลแรงมาก ก็น้ำสีนี้ไม่เล่นนะไม่เล่น ตรงนี้เป็นจุดที่เขาเช็คอินกันนะครับล่องห่วงยางแม่น้ำปายนะครับก็เห็นไหมฮะ ก็เก็บบรรยากาศให้ประมาณนี้นะครับก็จะอัปเดตให้นะครับก็ปาย SGM ตอนนี้ผมเปียกละ เปียกแล้ว <laughs> บรรยากาศเปียกแล้วเมื่อคืนขึ้นมาเยอะเลยฮะแม่น้ำปายนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ เราไม่ลงไปข้างล่างนะฝนตกค่อนข้างหนักนะครับฝนค่อนข้างหนักเลยนะครับก็ให้ชมประมาณนี้นะโอ้น้ำไหลแรงมาก กล้องผมก็เริ่มเปียกน้ำนะฮะ เก็บภาพได้ไม่ครบแล้ว นะฮะ โอ้ย ฟังเสียงน้ำฮะ แม่น้ำปายนะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะอัปเดตให้ท่านได้ชมนะว่ามันยังไงนะโอ้โหน้ำ ก็ พึงระวังนะครับพึงระวังเนาะก็เดี๋ยวผมจะกลับแล้วผมเริ่มเปียกน้ำแล้ว เริ่มเปียกน้ำแล้วโอ้โหฝนตกแรงมากครับ ก็ ขอเตือนภัยผู้ที่อยู่ใต้ริมน้ำริมตลิ่งนะครับก็ ขอให้ท่านเก็บข้าวของขึ้นที่สูงนะครับอพยพได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำมันมาแรงเลยมากนะ อาจจะขึ้นช่วงเย็นๆตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยครับปาย SGM ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะมาปายก็มาเที่ยวปายนะแม่น้ำมันขึ้นเยอะมากแล้วผมไปแล้วฝนตกเยอะ ตกเยอะไปแล้วฮะไปแล้วฝนตกเยอะครับ ไม่ไหวละฝนตกเยอะมากฮะเปียกหมดแล้วฮะ ก็ ขอให้ท่านมีความสุขนะ PAi SGM ก็เจอกันคลิปสั้นๆนะครับผม ก็ แม่น้ำปายไหลแรงมากนะครับก็ขอให้ท่านมีความสุขครับเจอกันใหม่ เมื่อมีโอกาสนะครับ PAi SGM สวัสดีครับ